ครับก็มาติดตามต่อนะครับกับน้ำจุลินทรีย์สีเขียวนะครับ โอ้ แค่เขย่าก็จะหน้ามืดเลย <laughs> อาจารย์เล่นเต็มเลยครับ ถ้าเราเขย่าทุกวันนะครับเขาจะไม่ ไม่นอนก้นนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เกาะข้างนะครับ แต่ถ้าเราไม่เขย่าเขาจะเกาะตามข้างขวด ติดเป็นพืชเลยนะครับ ต้องมาเขย่าเขาทุกวันนะครับวันละสองครั้งยิ่งดี มันจะทำให้เขา จุลินทรีย์มันตื่นตัวนะครับ เป็นการกระตุ้นทำให้ เป็นเป็นไวๆนะครับ หลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ ที่สกล วันนี้เพิ่งได้แดดนะครับ แดดเปรี้ยงเลย ครับ
ไปแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะครับพายุ
เริ่มเย็นอากาศเริ่มเย็น
ตอนนี้ใครไม่มีคู่ก็รีบรีบหาคู่นะครับ หนาวแล้วนะครับ
ต้องพูดถึงเลยผมจะบอกให้เรื่องหนาวอะสกลนครเนี่ยหนาวไม่แพ้
ฮะ
ไม่แพ้ใครเลยนะครับ กับเหนือนี่พอกันเลยนะ
ครับ
บน
อาจารย์บอกความหนาวสกลนครนะครับ ไม่แพ้ทางเชียงใหม่ทางเชียงรายเลยนะครับ
สถิติยังยังยังสูงอยู่นะยังสูงกว่าภาคเหนืออยู่นะ เคย เคยทำไว้ที่ติดลบ ติดลบสิบหกติดติดลบ ติดลบหกองศา ติดลบนะติดลบนะลดลงมาลบ
ที่สกลมีติดลบเลยนะครับ
ติดลบหกองศา
โอ้ ที่จังหวัดหรือว่าที่บนดอยครับ
บนภูบนภูพาน
ภูพานอ๋อ
เคยทำสถิติไว้อยู่ยังไม่มีใครล้มอยู่นั่น
เดี๋ยวผมว่าจะว่างๆเดี๋ยวผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบนดอยเอ้ยบนภูพาน
ก็มีมีมีขวดนั้นน่ะที่จะเป็นสีสีแดง
นะครับ
มีขวดเดียว
ใช่ แต่มันก็ไม่แดงนะครับมันก็ออกเขียว
แต่ขวดอื่นที่เป็นฝาเหมือนกันที่ผมบอกอะเอาน้ำขึ้นมาทำไมมันไม่ ไม่แดงเขียวหมดเลย
ครับ
งง งง เขียวก็ดีครับเป็นพวกคอลิฟอร์ม พวกคลอโรฟิล คอลิคอลิฟอร์ม
ใครใครจะกินคลอโรฟิลไม่ต้องไปหาไหนครับมาหาผมนะครับคลอโรฟิล <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ คนกินไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนเคยขายครับคลอโรฟิล ดูช่องผมอย่าซีเรียสนะครับอย่าเครียด ผมก็บ้านๆสนุกสนุกไปนะครับ ทำไปเล่นๆไปนะครับ มันได้ก็เอาไม่ได้ก็ปล่อยวางครับ เราอย่าไปยึดติดมันมากครับชีวิตนะเอาแบบ อยู่แบบมีความสุข อันนี้ เข้มเลยนะครับนี่คุณ เอาอย่างอาจารย์บอกแล้วครับ เช้ามาก็ขอบคุณร่างกายเรานะครับ ขอบคุณร่างกายนะครับ ขอบคุณตัวเองเขาเรียกขอบคุณตัวเองนะครับ ทำให้เรามีลมหายใจ ในวันรุ่งขึ้นนะครับนะ แล้วก็ เอาชีวิตที่มีอยู่ในวันวันก็ ไปสร้างอะไรที่มันดีๆมีความสุขนะครับ ยิ่งได้เงินเบาๆอย่างอาจารย์ว่ายิ่งดีใหญ่นะครับ ครับเช้านี้ผมก็ จะไปลุย เอาเอาตอนนี้ก็ น้ำ จุลินทรีย์ก็เขย่าเสร็จแล้วนะครับเอายังไม่เสร็จนะครับ เอาของ ยังเหลืออีกนะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว ผมด้วยความโลภครับ เออทำไมของอาจารย์เข้มแต่เราใส่น้อยไปนะอ๋อ ของ อันนี้ผมไม่ได้ใส่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ไข่นะครับ เออผมลืมบอกไปว่า อันนี้ สี่ขวดนี้ไม่ได้ใส่ไข่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่หัวเชื้อนะครับ ผมเอาเอ้ยไม่ใช่ ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผสมไข่ใส่ไปใหม่นะครับอันนี้ คือเอาน้ำจากบ่อบำบัดมาเลยนะครับ แล้วก็เอาหัวเชื้อน้ำแดงใส่ไปเลยครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์สีแดงใส่ไปเลยนะครับ เป็นเขียวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันช้าหน่อยครับ มันจะไม่เข้มข้นแบบจานไวมาก ถ้าเราใส่ ถ้าเราใส่ไข่ นะครับ ของอาจารย์นี่ผมให้ใส่ไข่สามลูกนะครับ แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนกะปิหนึ่งช้อนนะครับนะ แค่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับเขียวอือเลย แต่นี้ผมทดลองนะครับว่า ใช้หัวเชื้อใส่เลย โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องอ่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องใส่หัวเชื้อมันนะครับไม่ต้องใส่ไข่ ไม่ต้องให้อาหารนะครับดูมันจะขึ้นไหม มันก็ขึ้นนะครับแต่มันช้าหน่อย อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ เพราะไม่เป็นไรครับ ขึ้นช้าเดี๋ยวก็ <laughs> เอาของอาจารย์ใส่เข้าไปครับนะฮะ แล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เขย่าน้ำจุลินทรีย์เรียบร้อยนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะ มาทำชั้นโรงเรือนให้กับอาจารย์นะครับ โดยไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่นะครับ ก็ทำชั้น วางต้นไม้ครับให้อาจารย์ นี่นะครับ นี่เป็นโรงเรือนของอาจารย์ที่ ช่วยกันทำมานะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทำชั้นวาง รอบไปเลยนะครับ เตรียมตอนนี้ไปเตรียมอุปกรณ์นะครับ ดูตะวันเปี้ยงเลยครับ ไปใส่รองเท้าบูทก่อน ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับตอนเช้าบรรยากาศ เช้านะครับผม สวัสดีนะครับ